ไปดูความเดือดร้อนของพี่น้องในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสระแก้วกันบ้าง น้องหมีไม่น่าเชื่อคือใช้โทรศัพท์อยู่ดีๆ
ฮะ
เอ๊ะทำไมสัญญาณมันขาดขาดหายหายบางช่วงก็ไม่มีสัญญาณ
อืม
คือมันเป็นแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง
ครับ
ตำรวจเขาก็งงค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาเดือดร้อนกันทั่วหน้าเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า สัญญาณโทรศัพท์ในพื้นที่ชายแดนสระแก้วก่อนหน้านี้มันก็ใช้ได้ปกติ พอหลังๆเนี่ยมันติดติดดับดับบางทีก็หายไปเลยตำรวจเขาก็ตามสืบค่ะจนเจอนะคะ เนื่องมาจากว่าสัญญาณนั้นขาดหายสุดท้ายตำรวจไปไขปริศนาได้ เพราะว่าโจรเนี่ยเข้ามาลักขโมยคอมแอร์เป็นแอร์ที่ส่งเสาส่งสัญญาณเขาเอาไปทำอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชมเอาไปชำแหละขายร้านรับซื้อของเก่าค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะที่สภ.คลองหาดที่จังหวัดสระแก้วค่ะพลตำรวจตรีณัฐพงศ์สัตยานุรักษ์นะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วเขาแถลงแล้วนะคะถึงผลการจับกุมคดีลักทรัพย์ค่ะเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์ของบริษัท เอ ไอ เอส ซึ่งเป็นของกลางนะคะมีรถยนต์กระบะโตโยต้าคันหนึ่งนะคะคอมแอร์หน้ากากแอร์สี่ชิ้นผ้าใบลายผ้าขาวหนึ่งผืนเลื่อยตัดเหล็กหนึ่งอันประแจหนึ่งอันเหตุการณ์เนี่ยคือเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองได้รับแจ้งนะคะว่ามีเหตุลักทรัพย์คอมแอร์ที่บริเวณหมู่ที่ เจ็ด ตำบลคลองหาดซึ่งเป็นเสาส่งสัญญาณของบริษัท Advanced Wireless Network จำกัดแล้วก็มีร่องรอยของการตัดกุญแจถอดเอาคอยร้อนนะคะซึ่งอยู่ใต้เสาส่งสัญญาณไปสี่ตัวความเสียหาย เอ เอส เขาประเมินแล้วนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ทีนี้ชุดสืบสวนตำรวจเขาไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามไหลทางก็พบรถต้องสงสัยนะคะวิ่งออกมาจากเสาส่งสัญญาณมุ่งหน้าไปทางวัฒนานครต่อมาค่ะ เอ ไอ เอส เขาก็แจ้งว่าเขาสามารถที่จะถ่ายภาพรถต้องสงสัยคันนั้นได้แล้วก็จับหมายเลขทะเบียนมาได้ด้วยตำรวจก็ทำการสืบสวนจนทราบว่ามีนางสาวธัญสุดาไทย จัตุรัสนะคะเป็นชาวจังหวัดสระแก้วเป็นผู้ครอบครองต่อมาค่ะมีการสอบประวัติบุคคลที่มีพฤติกรรมลักทรัพย์ในพื้นที่ก็ไปพบว่ามีประวัติการลักทรัพย์อยู่หนึ่งคนคือนายสมพงษ์เสือดีอายุ สี่สิบ ปีแล้วเป็นชาวจังหวัดสระแก้วเช่นเดียวกัน ไม่หนำซ้ำเป็นสามีของนางสาวธันสุดาจะไปไหนรอดนะคะต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมค่ะชุดสืบสวนสภ.คลองหาดเขารวบรวมพยานหลักฐานออกหมายค้นบ้านปรากฏว่าพบรถคันก่อเหตุนั่นแหละค่ะแล้วก็ของกลางทั้งหมดที่กล่าวไป โดยนายสมพงษ์บอกว่าตนเนี่ย ไปเอามาแยกชิ้นส่วน แยกคอมแอร์แยกคอยร้อน แล้วก็นำแอร์สองตัวเนี่ยไปขายที่รับร้านรับซื้อของเก่า ก็ยอมรับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นเนี่ยตนเป็นคนทำขโมยมาในพื้นที่จังหวัดสระแก้วหลายๆจุดในพื้นที่ของสภ.วังน้ำเย็นสภ.คลองหาดแล้วก็สภ.วัฒนานครจึงเป็นเหตุให้ประชาชนนั้นใช้โทรศัพท์มือถือสัญญาณขาดขาดหายหายไป
คนร้ายเนี่ยเป็นคนในสระแก้วเนี่ยนะครับในคลองหาดเนี่ยแล้วก็ก่อเหตุซ้ำนะครับมีพฤติการ ในการกระทำผิดลักษณะนี้หลายครั้งมีการขยายผลเบื้องต้นเนี่ย มีข้อมูลนะครับ ประมาณเจ็ด เจ็ดคดีนะครับที่คนร้ายก่อเหตุนะครับเราได้หลักฐานที่เกี่ยวข้องชัดๆแล้วหลายคดีนะครับเพราะว่ามีการไป ตรวจค้นยึด ทรัพย์สินได้ที่บ้านของคนร้ายด้วยส่วนหนึ่งนะครับทรัพย์สินนี้ก็ยังเป็นทรัพย์สินที่ลักไปจากจุดอื่นที่ไม่ใช่ของคลองหาดด้วยนะครับในเขตอำเภอวังน้ำเย็นเขตอรัญนะครับ ทรัพย์สินบางส่วนมีการแยกชิ้นส่วนนะแยกชิ้นส่วนของคอมเพรสเซอร์เนี่ยแล้วก็ไปขาย ขายเป็นเป็นชิ้นๆแยกขายตามร้านค้าของเก่านะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ